สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไปเจอไมโลนะครับ นะเป็นไมโลที่แถมเป็นโฟโต้การ์ดเนาะ นี่นะครับเป็นไมโล ก็จะแถมเป็นโฟโต้การ์ดชาอึนอู1ใบนะครับ ก็มีให้สะสมทั้งหมด 4 แบบนะ การ์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะแถมมากับไมโล แบบ 13 ซองนะครับ จะมีเป็นสติกเกอร์ติดอยู่นะตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์แถมฟรีการ์ดเนาะ ไมโล3ใน1นะครับ ซองเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ก็ซองละ 95 บาทนะ นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการ์ดจะเป็นยังไงนะ ผมก็ได้มา2ซองนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดกันเลยเนาะ การ์ดอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ซองใส่การ์ดก็จะเป็น ไมโลสีเขียวเนาะ โอเค เดี๋ยวแกะอีกอันนึงออกมาเลยนะครับ ก็จะได้การ์ดมาประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการ์ดจะเป็นยังไง การ์ดก็เป็นสีเขียวนะครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นรูปกินไมโลนะครับด้านหลังก็จะเป็น สีเขียวเนสเล่ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งนะ ตัวนี้ได้เป็นการ์ดพิเศษนะครับ เห็นไหมจะมีเป็น สีรุ้งนะครับอยู่ด้านในนะ ประมาณนี้ครับ เป็นการ์ดพิเศษเนาะ ก็จะมีเป็นการ์ดธรรมดา3ใบนะครับ แล้วก็การ์ดพิเศษ1ใบนะ การ์ดธรรมดาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะไม่มีสายรุ้งนะด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายรุ้งเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ได้มา2ใบนะนี่เป็นการ์ดประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังอ๋อตัวนี้จะเป็น สีทองนะครับ การ์ดพิเศษจะเป็น ด้านหลังสีทองเนาะ ส่วนสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นการ์ดธรรมดา โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูไมโลกันซองไมโลนะครับ นี่ซองไมโลก็ประมาณนี้ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบกินไมโลโอวัลตินเนาะ ก็มีการ์ดแถมมาด้วยเนาะ